สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ ครับวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 11 นะครับมิถุนายนนะครับ 2563 ครับ มารีวิวกันช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้มารีวิวเป็นตัวเทรลเลอร์นะครับ เป็นเทรลเลอร์นะครับ สามารถลากรถเกี่ยวขึ้นรถเกี่ยวรถไถได้นะครับ ตัวนี้นะครับความพิเศษนะครับก็คือเป็นเหล็กรางสี่นะครับทั้งหมดนะครับ ใกล้หน้าฤดูเก็บเกี่ยวแล้วครับ ใครที่ยังมองหาเทรลเลอร์นะครับใส่รถเกี่ยวนะครับ ก็ติดต่อณัฐได้เลยนะครับที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ 091 861 1191 หรือ 063 ครับ 313 0447 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ แล้วก็ present ตัวรถเกี่ยวของเรานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับทำอะไรได้ทำอะไรไปบ้างนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กรางสี่ทั้งหมดนะครับ ทั้งเส้นนะครับ เพลานะครับจะเป็นเพลากลึงพิเศษนะครับ เป็นดุมนะครับ เป็นดุมสั่งทำพิเศษนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นรถสองเพลานะครับ ตัวนี้นะครับ ยางเป็นยางเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นกระทะล้อนะครับ แล้วก็ จะปูแผ่นด้วย เหล็กลายนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีความหนานะครับ ดูงานเชื่อมนะครับ งานเชื่อมนะครับ งานต่องานนะครับ ตรงนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ 40,000 บาทนะครับ ตัวนี้ราคาที่ 40,000 บาทนะครับเทรลเลอร์นะครับ สามารถขึ้นได้ 5 ตันนะครับ ตัวนี้นะครับ 5 ตันได้เลยนะครับ เป็นเทรลเลอร์นะครับ ดูเดี๋ยวไปดูที่ ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ นะฮะก็จะเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเทรลเลอร์นะครับ ก็ติดต่อณัฐมาได้ครับที่ 091 นะครับ 861 1191 นะครับ เป็นแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นรูสลักตาไก่นะครับ ตัวนี้นะครับ งานเชื่อมสวยงามนะครับ ยังไงท่านใดหาเทรลเลอร์เวลารถเกี่ยวรถไถนะครับ ติดต่อณัฐมาได้เลยนะครับ สีไหนสั่งทำได้นะครับ ตรงนี้นะครับที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ วันนี้มารีวิวเทรลเลอร์ครับ